คุณหมอคะฝ้ากับกระต่างกันยังไงคะ
อุ๊ยรอคำถามนี้มานานมากฝ้ากับกระจำง่ายๆ P V U ข้อที่1อ่ะนักเรียนจดค่ะ ฝ้าต้องเป็นปื้นกระจะเป็นจุด ปื้นคือต้องใหญ่ต้องกว้าง ต้องมีพื้นที่ต้องกระจาย แต่กระจะเป็นจุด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 เพราะฉะนั้นต่างกันแค่ปื้นกับจุด ถ้าคุณเป็นปื้นคุณส่องกระจกนะ เป็นปื้นใช่ไหม คุณเป็นฝ้าแต่ถ้าคุณเป็นจุด คุณเป็นกระ อันนี้ข้อที่1นะ ข้อที่2ฝ้ากับกระจะต่างกันที่อายุด้วย ฝ้าจะเป็นตอนอายุเยอะๆไม่อยากพูดว่าแก่เนาะ ก็คืออายุเยอะๆ มักจะเป็นฝ้าในวัย 40-50 แต่กระนั้นไซส์เป็นตั้งแต่เด็กได้จ้ะ อย่างเช่นอะไรรู้ป่ะ ถ้าคุณเคยดูแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮอร์ไมโอนี่เริ่มมีกระนะโอ้เป็นตั้งแต่เด็กได้ กระเป็นตั้งแต่เด็ก แต่ฝ้านั้นไซส์เป็นตอนที่อายุเยอะ เพราะผิวบางลงบางลงบางลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรตกกระทบนิดนึงสิ่งเร้าตกกระทบตุ้มน้องเมลาโนไซต์ผลิตเม็ดสีกลางลงฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเพราะฉะนั้นฝ้าจึงเป็นตอน 40 โดยค่าเฉลี่ย 45 ก็ถ้าใครเนี่ยคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เราจะได้มีความรู้จะได้มีผิวสวยขึ้นในทุกๆวัน ขอให้ทุกคนผิวดีขึ้นวันละ 1% สุดท้ายเราถึงเส้นชัยแน่นอนค่ะ